สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราพามาดูเครื่องย้ำหน้าแปลนนะครับ ตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่ ทางบริษัทเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ แล้วก็ส่งมาทดสอบที่หน้างาน เครื่องนี้เป็นมอเตอร์3เฟสนะครับ ขนาด 3 กิโลวัตต์ ส่งมาจากเมืองจีนนะครับ เป็นเครื่องย้ำไฮดรอลิกนะครับ เอาไว้ย้ำหน้าแปลนดัก อันนี้เรามาถึงก็เติมน้ำมันไฮดรอลิกก่อนนะครับ เพราะว่าที่จัดส่งมายังไม่ได้เติมน้ำมันไฮดรอลิกมานะครับ อันนี้เราเติมน้ำมันไฮดรอลิกเบอร์ 46 นะครับ ขนาด 30 ลิตร ก็ใช้ประมาณ 1 ถังกับอีกครึ่งนะครับ ถังละ 18 ลิตร เครื่องนี้จะมีหัวย้ำอยู่2จุดนะครับ 2 ตัว สามารถย้ำได้พร้อมกันนะครับ ตอนนี้เราก็เติมน้ำมันไฮดรอลิกลงไปนะครับ อันนี้เป็นถังที่2แล้ว หลังจากที่เราเติมน้ำมันไฮดรอลิกเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทดสอบกัน อันนี้คือตัวอย่างชิ้นงานนะครับที่เรานำมาทดสอบ ก็คือมีตัวดักนะครับ แล้วก็มี หมุดย้ำ เหมือนลูกริเวตนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นหมุดย้ำที่ขนาดใหญ่หน่อย วิธีการก็คือใช้หัวไฮดรอลิกตัวนี้นะครับ หัวไฮดรอลิกตัวนี้ แล้วก็ใส่หมุดกับหน้าแปลนนะครับ ทีนี้ก็ย้ำให้มันทะลุมาหาสังกะสีตัวนี้ จากรูปนี้ หัวหมุดทะลุแล้วนะครับ แต่ว่าหัวมันยังไม่ได้บานนะครับ เนื่องจากว่า หัวย้ำตัวนี้ตอนนี้ก็ เจาะแค่ทะลุอย่างเดียว ถ้าจะต้องการย้ำให้มันบาน เราจะต้องมี ตัวที่เขาเรียกว่าหัวกึ่งนะครับ มาสวมใส่ ปอกด้านล่างของหมุดย้ำแล้วก็ บีบอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้เรายังไม่มีอุปกรณ์ตัวนั้นนะครับ ยังไม่ได้สั่งกึ่งมา เราก็ใช้เหล็ก C เรานี่นะครับ เหล็ก C Channel เป็นตัวรองก่อน หลังจากที่รองแล้วก็กดใส่อีกทีนะครับ ก็จะทำให้ ลูกย้ำหรือว่าริเวตตัวนี้บานออกมาอย่างที่เห็นตามรูปเลยนะครับ หลังจากที่เราย้ำ ระหว่างหน้าแป้นเหล็กเข้ากับตัวสังกะสีเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาไปยาซิลิโคนอีกทีนะครับ แล้วก็พับตัวปีกที่อยู่ขอบหน้าแป้นนะครับ ลงแล้วก็ เก็บซิลิโคนให้เรียบร้อยนำไปหุ้ม insulation นะครับ แล้วก็ไป connect ต่อเพื่อเป็น duct duct ตัวนี้มันเป็น duct แบบหน้าแปลนไทยนะครับ หน้าแปลนเหล็ก จะใช้วิธีการขันน็อต ที่เพื่อนๆเห็นรอยรูเจาะนะครับ ด้านข้างอันนั้นก็คือเอาไว้ขันน็อต จะมีหลายแบบนะครับ วิธีการ connect duct บางคนก็จะเห็นการ connect แบบ TDC นะครับ หรือว่า Slip Joint อันนี้เป็นการ connect แบบหน้าแปลนตัวนี้จะแข็งแรงและก็ทน pressure ได้สูงนะครับ การ leak ก็จะ น้อยมากนะครับ เนื่องจากจะมีประเก็นอีกที ในการต่อระหว่าง duct แต่ละตัวนะครับ duct ท่อนหนึ่งมาตรฐานก็จะอยู่ที่1เมตร20นะครับ เท่ากับหน้ากว้างของสังกะสี ก็ขั้นตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนในการประกอบ duct นะครับ ก่อนที่จะมาเป็นท่อส่งลมเย็น ครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้าเครื่องย้ำหน้าแปลน duct นะครับ เพื่อนๆได้ความรู้มากหรือน้อยแค่ไหนครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ